Move out.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
เฮ้ย
วันนี้มาเจอกับออยซ่าศูนย์หนึ่งสองนะมันปากดีจากผมนะครับผม
สวัสดีครับพบกับรายการวาไรตี้นะฮะ
นะครับ
วันนี้อมเจอกับออยซ่านะฮะ
โอเคไหมมันอยู่ไหน ลูกซองใครวะ
อยู่ฐานอยู่เลยครับ
อยู่ฐานใช่ไหม
ครับเดินไปแล้วครับปาระเบิดแป๊บ
คนไหน
ยิงกู
คนไหน
ยิงเขาทำ
ไอ้นนท์อยู่ไหนวะ
เพื่อนอยู่นู่น
ยิงกูตายเลย
อ้าว แล้วจะจูงมายิงเขาไง
รีบวางระเบิดดิ เดี๋ยวมันยิงพลาด
อืม อืมอืม
Okay, let's go.
ครับโดนไปดอกหนึ่งนะผม รู้สึกจุก
ทางเอทางเอ เอ้ยไม่ไปอ่ะ
ไปไหน
เดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
เดินไปไหนวะ
อยู่ในฐานอยู่เลย ออกไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
มึงไงอยู่ไหน เดินไปไหนเดินไปไหนขึ้นบีเหรอ
ทางเอทางเอ ทางเอ
เอ
ไปบีแล้วไปบีแล้ว
โอเค บีใช่ไหมมาบีแล้ว
กำลังจะเข้าบีกำลังจะเข้าบี
โอเคก็ดักรอยิง
เอ้า
ไปไหน
มันลงไปทางยาว
ไอ้บ้า
เอาเอาจะไปไหนกันเนี่ยเอาเอาเอา โอ้โหเก็บเสียงเก็บเสียง
ใครเก็บเสียง
แมนมันเนี่ย
ไอ้บ้าเอ้ยฉลาดว่ะเฮีย
ไปจะไปทางเอแล้วไปเอแล้วไปเอแล้ว
ดีแล้วกูรอเลยนะ
อ่า ผมว่า
นี่
โอ้ย
ไอ้เหี้ยสะดุดล้มมันอ่ะ
สะดุดนะ
Okay, let's go.
เฮียหยุด ไอ้เชี่ย อยู่ไหนอยู่ไหน
มาดูเฉยๆเอ้า
เอ้า ไอ้ควายด่าแม่งเลยสักควาย
โอ้โห
All right, let's move out.
มึงอย่าโกงดิเฮีย
ช่วยมันสักตาดิ
ไม่อ่อนแม่ก็กดอย่างเดียวสัตว์ ไล่กด
มาโอมเจอ เจอหน่อยไหม
มาเอยาวนะกูอะ
อ้าว คนละทางอะ
มันอยู่ไหน
ออยมันไปเอยาวไหมเหรอ
กูเนี่ย
มันกำลังเดินไปน่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิอยู่ไกล
มึงไม่ตายอ่ะไม่วางระเบิดอ่ะ
ฮะ ไม่รู้
เนี่ยกูรออยู่เอเว้ย
เอ้ยออยมันอยู่ไหนอะ ออยอยู่เอ
รู้ชื่อมัน
อ้าว
อยู่หลัง
อยู่ไหนไม่รู้
อยู่นี่อยู่นี่กูอะ
เฮ้ยหาออยแป๊บหาออยแป๊บ
เออ
ออยมาบีมั้ง
เฮ้ยบีเหรอ
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยชื่อมัน ออยเอ้ย
เฮ้ยตีนใครวะอย่ายิงกูนะเว้ย เอ้ยระวังระวัง
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวแล้วมันอยู่ไหน
เดินตามมาเดินตามมาเดินตามมา
อยู่เออยู่เอเฮ้ยได้ยินเสียงเท้าใครวะ
นี่ไงอยู่ในห้อง อยู่ในห้อง
ไหน ยิงกระจกให้กูดิ
อืม
ปาเบิด
นี่ดิ ไปเพื่อนมา
เฮีย เฮ้ยยิงไม่โดนสักนัดวะ
โอ้ย เปลี่ยนปืนแป๊บ
All right, let's move out.
อ๋อแม่งเล่นกากมันมันเล่นเคทูวะนะ
เฮ้ย ไม่รู้ มาทางขึ้นดี
เออ
นี่มองไม่ยิง
headshot ปิดท้ายครับ headshot ปิดท้ายครับผม
โอ้ เฮ้ยโอ้โห
Red team win.
ดู
อุตส่าห์ไม่ยิงเลย
ปิดท้ายเลยช็อตนะผม
อุตส่าห์ไม่